ผลิตภัณฑ์ล้างรถ แอมเวย์ คาร์ วอช นวัตกรรมสุดล้ำ 2 in 1 ที่ผ่านการค้นคว้าวิจัยอย่างพิถีพิถัน ทำความสะอาดอย่างอ่อนโยน ไม่เปลืองแรงขัด เคลือบเงาและถนอมสีรถในขวดเดียว สูตรเข้มข้น คุ้มค่า คุ้มราคา 1 ขวดใช้ได้ถึง 200 ครั้ง 2 เทคโนโลยีใหม่ เทคโนโลยีที่ 1 ทำความสะอาดแบบ Double Action ขจัดคราบสกปรกได้ง่าย โดยไม่เปลืองแรงขัด นวัตกรรม Micellar Cleanser ฟองโฟมหนานุ่ม ไม่มีส่วนผสมของสาร SLS อ่อนโยนต่อสีรถ ตรงเข้าจับสิ่งสกปรกที่ฝังแน่นออกจากผิวรถ สารป้องกันคราบสกปรกย้อนกลับตรงเข้าโอบล้อม Micellar Cleanser อีกชั้น ป้องกันไม่ให้สิ่งสกปรกย้อนกลับไปติดที่ผิวรถ เทคโนโลยีที่ 2 เคลือบเงา พร้อมถนอมสีรถด้วยฟิล์มเคลือบถึง 2 ชั้น Glossy Film เคลือบให้ผิวรถลื่น ลดการเกาะติดแน่นของคราบสกปรก ไม่ตกค้างบนดิสเบรก Hydrophobic Polymer Film นวัตกรรมใหม่ ลดการเกิดคราบน้ำ เพื่อคงความเงางามของสีรถ ไม่ตกค้างบนดิสเบรก ค้นพบหัวใจสำคัญในการถนอมสีและความเงางาม ด้วยสูตรที่ไม่มีส่วนผสมของ SLS สารที่ทำร้ายความเงางามของสีรถ พาราเบน ที่ไม่ปลอดภัยต่อผู้ใช้ Wax ที่ตกค้างบนดิสเบรก และ pH Neutral pH เป็นกลาง เป็นค่า pH ที่เหมาะสมที่สุด ช่วยถนอมความเงางามและความสวยของสีรถ ผลิตภัณฑ์ล้างรถแอมเวย์ คาร์ วอช ตอบโจทย์ในขวดเดียว